แครี่มัน
ถอย
เป็นเลนกลางกูแตกกูเลนกลางกูจะตามมาเหรอ แข็งสองเลยแข็งเก่งยาวดับเบิลเย่ อุ้ยอุ้ยแบบ
เหลือแค่มึงแล้วล่ะ
เออเอาดิเอาดิ
มึงแล้วล่ะ
เผื่อเลยเกมมีให้เถียงมั่ง
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีก5 วินาที
ต้นเกมเราน่าจะโดนอยู่แหละ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
Chiến đấu để bảo vệ.
กิ้งเดาเดอะเบลหยีโดนแน่นอนเกมนี้ เออ ใจเย็น เพื่อน
Lặng thôi, rồi ta sẽ tìm được nàng.
เกมดัก
ป้อมเลนดาร์กของเราถูกโจมตี
ไปนะ เอ๊ะคุณรับเรื่องการด้วยแต่ผมช่วย ไม่เห็นแล้วอะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไปแล้วเลยครึ่งหลอดอ่ะนั่นน่ะเห็นปะ ตรงนั้นน่ะ
Chiến lệnh cũng phải kết thúc khi trên bàn dân lặng.
ไม่ต้องมาไม่ต้องมา
Vẫn còn cuộc chiến lớn hơn ở phía trước. Chiến thắng đã gần kề.
อุ๊ย ผมโดน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
มาดีดกันเลย
แข็งสองแต่ไม่มีใครต่อได้เพราะทุกคนเลือดน้อยหมด
Chiến đấu để bảo vệ.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
วิกเกอร์ไปเลยวะ
อะไร
แครี่มัน
อะไรนาคอส
แครี่มันวิกเกอร์แล้วพี่เจ แต่มันมีเพื่อน
เอื้อ
ของเราถูกโจมตี
แลดมันยัดเลยเหรอเมื่อกี้
Sức mạnh ngàn xưa trỗi dậy.
อ่า เขาจะออกยังไงนะซานิกอะ
ไม่รู้ว่าจะช่วยยังไงแล้ว
ดึงก็ออกไม่ได้ด้วยนะ เข้ามาปะ
Quét dọc giang sơn. Thắng không chiêu, bại không nản.
พยายามทำไปแต่ยาเลือดไม่ได้เยอะนะ โอ้มันดูดเลือดไปแล้ว มันดูดเลือดจากใครมา ชี้ป่าละ
Chiến này còn phải kết thúc vì sinh mạng dân lành.
แล้วลงไปพี่เจลอง
เหรอ
Kết liễu.
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ลงมาไม่กลับแล้ว
super creep กำลังถูกส่งออกไป
ไม่แลดหายไปเลยวะอยู่ไหนวะอ๋ออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ก็โอเคกลับไปโดนวงกูตาย
<laughs>
โชคดีได้ลาคอส
ถอย สัญญาณเน็ตมีปัญหา
วางอติไว้ตรงนั้นแล้ว ดูที่รู้บางเดี๋ยวก็ยังจะกลับไปโดนเนาะ
มาดิมาดิ มาดิมาดิ
ของเราถูกโจมตี ถูก
อย่างตับ <laughs> เรียบร้อยไม่ตาย
Chiến đấu để bảo vệ.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Kết liễu.
Lạc thật, rồi ta sẽ tìm được nàng.
โอ้กลับมาเอาแล้วปุ๊บเลนกลางกูแตกกูเลนกลางกูจะพังกันเหรอ
Phải kết thúc vì sinh mạng dân lành.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Your team has destroyed a tower. Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated.
พุ่มไม้ด้วย
Vẫn còn cuộc chiến lớn hơn.
เอาแข็งสอง
Been defeated.
แข็งสองเลยแข็งสองเลยแปะไปแล้ว1 เม็ด
ขี่ม้ามาแล้ว
Kết liễu.
แปะตามตูดไปแล้ว1 เม็ด จะโดนหรือเปล่าแค่นั้นเอง
มังกรของเราถูกโจมตี
เอาเลยเอาเลยกูตีป้อม
Your team has destroyed a tower.
ทีผมก็ยังไม่ตาย
อยากดันก็ดันไปตีป้อม
Dậy.
16 วิ
Chiến đấu để bảo vệ.
16 วิจะยิงแล้วแต่ว่าอยู่ได้อยู่
Your team has destroyed a tower.
Quét dọc giang sơn.
มันจะต้องออกสโลว์ใช่ไหม ไม่ออก
ถอย
โจมตีแล้วตีเดินไว้
Lạc
เออ ระเบิดเหมือนมันเชฟมันล้างเลยวะ วางแข็งไว้ให้มันล้างเลย เจ๋งยาวดับเบิลเย่ อุ้ยอุ้ยมันไม่ตายเอาตัวแล้ว
An ally has been defeated.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
You have been defeated.
เอาไว้ในกายเธอ
เอ้ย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 เดี๋ยวนะแกทำอะไรอะ
Thẳng tiến.
ไอ้แรดรอดจากเงื้อมือของ ม้าไปได้
เจ๋งยอด
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
มันรอดจากมือคนเวียดนามมาได้ไงเนี่ย
นั่นดิ
Thắng không kiêu, bại không nản.
โดน แกจะต้องโดนเหงียนฆ่า
ไอ้เหี้ยเลย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
Vẫn còn cuộc chiến lớn hơn ở phía trước.
เฮ้ยมันล้างเลยวะมันล้างอะไรวะ
เฮ้ย จรวดขวดน้ำล้างอีกแล้วเหรอมันเป็นล้างบ่อยจังวะ ไอ้นี่ดิ มือไม่สะอาดแน่นอน
ฝากดูแลป้อมด้วย
Enemy ultimate.
คิดว่ามันจะมาหาเหงียน
ฟิกเกอร์มาเลย
Chiến đấu để bảo vệ.
An ally has been defeated.
เออไปเล่นนั่นแหละเล่นกลางนั่นแหละไป
An ally has been defeated.
นี่กลางพังหมดแล้ว
Kill. Your team has destroyed a tower.
แหละกลับ
Your tower has been destroyed.
มา
Lạc thật.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
กลับหาใครก็ได้
ทำไมเราไม่กด skill หนึ่งไปก่อนนะ
มาดิ
Cuộc
มาดิมาดิ
Have been
Chiến đấu để bảo vệ.
An enemy has been defeated.
Kết liễu. Đường thẳng tiến.
ได้บนมา
Làng thành, rồi ta sẽ tìm được nàng.
Your team has destroyed a tower.
บัฟฟ้าเรายังไม่เกิด
อะไรของผมครับ
พุ่มไม้ด้วย
ไม่ต้องเข้ามา
ป้อมในของเราถูกโจมตี
อ้าว ฝากเอาไว้
Enemy has been defeated. Enemy ultimate. Your tower has been destroyed.
ถอย บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
An enemy has been defeated.
เข้าใจ อ้าวเหลือมึงแล้วล่ะมา
อ้าว
<laughs> เหลือแค่มึงแล้วล่ะ
เออเอาดิเอาดิ
มึงแล้วล่ะ
Vẫn còn cuộc chiến lớn hơn ở phía trước.
มึงอ่ะ
Quét dọc giang sơn, chiến đấu bảo vệ.
ถอย Dark Slayer ยังไม่เกิด
โอ้เอฟเฟกต์ก็แย่อะไรขนาดนั้นพี่
โอ้ยเอฟเฟกต์แม่งอะไรวะน่ะ
Unravel. You have defeated an enemy.
เฮ้ยโดนใครตายโดนใครตายมาสองตัว
An enemy has been defeated. Double kill.
คือบางกันติไว้ก็ได้สองตัวเหรอ
ใช่
ใช้ได้ดิ
ระวัง Dark Slayer
เพราะว่าอุ้มวาง ulti ไว้พี่กระโดดพุ่งเข้าไป
ถอย ระวัง Dark Slayer ให้ที
คุ้มเลยคุ้มเลย
รวมตัว
อะไรจ๊ะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
อันตีแสบตูดไปละ
ใจเย็นเพื่อน
เฮ้ยฟิกเกอร์มาแล้วแปะอันตีไว้ให้แล้ว
ใช่แต่ใช่ เอ้ยผมออกเป็นไอ้นี่ดีกว่า
Chiến lệnh cũng phải kết thúc vì sinh mạng dân lành.
ผมลาเอ้ยอมวิดีกว่า จะมาแล้วจะมาแล้วจะมาแล้ว
เออ เฮ้ยมันไม่ตายเออตายแล้วเออนั่นแหละ
You have defeated an enemy. An
เออเออเออ
ไปไปตีบ้านไปเดี๋ยวผมไล่เองตีไปตีไป
อะไรไปอะไรไป ที่บ้านมาได้ขี่ไม่มี
กำลังเอาคีบกำลังไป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  คีบไปแล้ว นะเขาจะตายแล้ว
อื้อ
นาคอสโดนไฟฟ้าช็อตจะตาย
วิ่งไล่ช็อตตูดมัน
เออ